Hello ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมไปแล้วครับรายการสวัสดีกันในเกม Minecraft ใน part ที่ 2 นะครับ ก็มาลุยกันต่อเลยกับ Minecraft ยุคกลาง ซึ่งหลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ทำการบุกในทางด้านของป้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ craft ชุด craft อะไรเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าได้เวลาที่เราจะต้องออกเดินทางกันแล้วเพื่อไปหาพื้นที่ใหม่ นั่นเอง โอเค let's go ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไปทาง ผมจะไปทางนี้เพื่อไปหาพื้นที่ใหม่ โอ้เหมือนเห็นแล้วแวบๆโอเค เหมือนเห็นมี ดาบฮะ skeleton กระดาบหวังว่าจะไม่มี ไม่มี โอเค ได้เศษเหล็กมาก็ถือว่า ใช้ได้ ไม่ได้แย่มาก โอเค ซึ่งเป้าหมายตอนนี้ของผมคืออยากจะหาหมู่บ้านที่มันแบบว่าดีๆ ในการแบบปักหลักตั้งถิ่นฐาน สักที่หนึ่งโอเค ตอนนี้มีเกราะอะไรวะเกาะ แต่ประเด็นคือเราไม่มี เขาเรียกว่ามันไม่มีหมู่บ้านแถวนี้จากสภาพแล้วมันต้องเดิน ต้องเดินจริง นอกจากไม่มีหมู่บ้านก็พวกปราสาทอะไรก็ไม่มีเลย โอ้ลืมว่าเป็นมอดอันนี้โอเค เจ็บตึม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 โอเค เรือตรงนี้น่าจะไปได้ โอ้ไปไม่ได้ว่ะ แย่ ไม่เป็นไร เดินเอาก็ได้ เอาไปเฉพาะของจำเป็น นี่จำเป็น โอเค copper ไม่รู้จำเป็นไหม ขวานี้ใกล้พังแล้ว ทิ้งไป ขอนี้แล้วกัน โอเค ลองเดินดีกว่า ซึ่งบอกเลย ว่าหาหมู่บ้านค่อนข้างยากแฮะ แบบว่ามันไม่มีเลยอะไม่ได้กระทั่งเมือง พวกปราสาท ก็หายไปหมด โอเค มันต้องมีอะไรแถวนี้บ้างแหละ ลองวิ่งฝ่าป่าไป ไม่เจออะไรเลย What the hell เฮ้ยหอเสียงวัว ประเด็นคือ เราไม่มี resource ในการฟาร์มเลยสิ ถ้าเราไม่เจอพวก หมู่บ้านหรือแบบว่าค่าย เราก็ไม่มี พวกทรัพยากร เพียงพอในการที่แบบว่าไปจัดการ ที่เหลือ ขอปีนขึ้นดูสิ มีไหมโอ้ ตรงนั้นมีปราสาทฮะ เป็นป้อม โอเค เราจะบุกยึดตรงนั้น ตอนนี้อาวุธเราพร้อมระดับหนึ่ง อาวุธเราพร้อมระดับหนึ่ง โอเค เอาแล้วก็เรื่องเพลงประกอบผมอาจจะใส่เป็นเพลงคลาสสิกแบบ Minecraft Caster แล้ว เพราะว่าลิขสิทธิ์แดกไม่สนุกนะฮะ มา ก่อนอื่นเลย โอเค มีตรงนี้ ป้อมตรงนี้เราก็ต้อง save ก่อน โอเค เราต้องความจริงต้องเอาของไว้ด้วย โอเค ต้อง แบบว่ามีหีบ เอาไว้ใส่ของ ที่มันแบบว่า เราไม่น่าได้ใช้ในการเข้าไปบวก เราจะได้เก็บของเยอะๆ โอเค มา let's go เปิดโหมดต่อสู้ฮะจะได้ตีไกลโอเค จ้วงแทง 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 ชีวอล นี่แหละ เดี๋ยวเราได้ ทวงคืนชัยชนะผมมันจะต้องถูกกำจัดไอ้พวกเวรนี่ เล่นเราไว้เยอะละ สวัสดีครับคุณเป้าหน้าปัดอุ้ยอุ้ยโอ้ อย่าลืมไปมีธนู โอ้โหเข้าหัวเลยจ้า อุ้ยมึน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  โอ้โหโว มันจะแม่นเกินไปแล้วเกินไปแล้ว เกินไปแล้ว โอเคมีดาบตรงนี้ โอเคตัวบาง ไม่บางนี่หว่า โอเคหลบธนูก่อนหลบธนูก่อนยังไม่ต้องไปยุ่งโอเคเหมือนป้อมที่เราเคยไปยึด อุ้ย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  ยิงมา มันจะมีตรงนู้นตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิดโอเค ชาร์จเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้จะพิมพ์กูไม่ได้จะพิมพ์กูไม่ได้จะพิมพ์ไอเวนเอ้ย ขาหักเลยเวนไอเวน ไอเวนโอเค โอ้ mining fatigue 2กะว่าจะลงไปขุดแยงมุมข้างล่างสักหน่อย หีบขนมปังมาเสบียง potato ก็มาด้วยเผื่อไว้ปลูกในอนาคตโอเค อันนี้จำได้ว่ามี crossbow เอ้ยมันซ้ำกันเลยปะวะไม่น่ามั้งของไม่น่าแบบว่ารู้ซ้ำหรอกถ้ารู้ซ้ำนี่น่าเบื่อนะ Canadian Outpost ฮะ No one need the word โอ้ยโอ้ประมาทโอเคมาใหม่มาใหม่มาใหม่ ไปรีบไปเอาของคืน เราต้องหมัดมวยกับมันก่อน มันคงไม่เฝ้าใช่ไหม ไม่เฝ้านะ โอเค พี่ชายไม่เฝ้าก็ไม่เฝ้าขอใส่กอก่อนแป๊บนึง ลูกธนูหายโอเคไม่เป็นไร น่าอยู่ข้างล่าง จริงด้วย ไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เดี๋ยวรูทก่อนรูทก่อนรูทก่อน Projectile Protection มันเหมือนกันเลยปะเนี่ย ต้องไปเช็ค ไม่เหมือนแต่อันนี้ไม่เหมือน ได้เป็น Sweep Edge เป็น Great Sword ฮะ ดาบใหญ่ โอเค มันมาได้ปะ คุณพี่ไม่นับว่าเป็นดาบ แบบว่าอย่างนี้เหรอ ไม่เป็นไรฮะ ขุดเราฮะ โอเค เฮ้ยคุณหายไปไหนวะอยู่นี่ เฉียดเฉียดเฉียด โอ้โหมันตีสักขาเราไปเลย เปิด เจ้างี้ใช่ปะ เจ้างี้ใช่ปะเจ้างี้ใช่ปะ จะเอางี้ใช่ไหมจะเอางี้ใช่ไหม อุ้ยได้ดาบฮะมัน drop ดาบมันด้วย Canadian Sword แล้วได้ตรงนี้จะมีหนึ่งตัว Reloading เอ๊ะไปไหนแล้ววะ เอ้า วะ หายเฉย แต่ด้านบนมีแน่ๆตัวหนึ่ง โอเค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  วิ่งวิ่งถอย โอเคโอเคโอเค step โอ้ยชิดชิดชิดมันทำไมมีสองตัววะ ขาละหักขาละหักขาละหัก โอเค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  เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเคโอเค move set นิดนึง move set นิดนึง โอเค potato โอเค ไม่โอเคมันแย่มากเลย Reloading โอเค เรานอนตรงนี้ก็ได้นะนอนไปก่อน อ๋อไม่ได้มันนับเป็น monster นี่หว่าพวกนี้เราต้องเคลียร์ให้หมดก่อน ลงไปได้ตายแน่นอนขาหักตาย เอ๊ะถ้ากด shift คืออะไรอะ วะ ทำไมกด shift แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อมันย่อโอเค No one see me here you can not kill me โอเคกระสุนหมด ขอลองหน่อยสิเกสซอร์ด โอ้โห โดนอันนี้แน่นอนเลยเนี่ย ทำไมตีเบาเบา โอ้ตีเบามาก จิ้มแม่ง ยิงมา โอเค นอนได้ยังโอเคนอนได้ฮะโอเค มานอนมันหิวนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะมากงานหยาบ โอเค เกสซอร์ดดู ด้วยความที่มันเป็น two hand sword ปะ มันเลย ห้ามให้เราถือมือเดียวถ้าถือมือเดียวมันจะลด damage เงี้ยเหรอ หลบผลพี่จะสมจริงไปไหน ที่นี้ผมสงสัยคือ ใช่ปะ Projectile Protection 2เอ้ยมันเหมือนกันเลย แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะได้ buff เหมือนกัน แล้วมา ใส่ยัดรวมกันให้กลายเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่า นอนได้ไหมอ่ะ โอ้โหพี่ชายแล้วผมจะขุดเตียงไงทีเนี้ย ไม่เอาก็ได้ ถือว่า save ไว้นี่แล้วกัน ออกเดินทางดีกว่าฮะ ประเด็นคือช้ามากเดินก็ช้าทำอะไรก็ช้าไปหมด ขอฮิวขาได้ไหมมีวูไหม วูอันนี้ไม่จำเป็นต้องมี อ๋อถ้าวูต้องฆ่าแกะ แล้วแกะอยู่ไหน ดาบไม้ทิ้งไปได้เลยมีดาบหินอยู่ เมื่อกี้เห็นอยู่ไปไหนแล้วว่า ถ้าไม่ใช้โล่แล้วใช้ great sword damage มันจะแรงไหม ขอลอง test กับหมูดิ ไม่มีโล่นะ เอ้ย เอ้ย ใช้ได้อยู่ โอเค แต่ประเด็นคือตอนนี้โทษนะประเด็นคือตอนนี้ ขอแก้หน่อย ทำไมเราไม่ใช้ shears ตัดขนมันแทนวะทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย มันไม่ได้เลยเห็นไหมโอเคช่างมัน เดินทางต่อฮะ เดินเท้านี่แหละอุ้ยกองโจรในเวน no no แสดงไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ การใช้ดาบไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ต้องมีโล่จริงๆโอเคนั้น XP เห็น XP เราอยู่ ดีจ้า ขออนุญาตผ่านทาง บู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 ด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 ูโอเค ขออนุญาตแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเดินมานะ ขออนุญาตใส่ของแป๊บหนึ่ง 1F โอเค อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันตีขา เพราะเราไม่มี เกาะขามันตีขาเราหัก เลย โอเค ติด slowness ฮะไม่เป็นไร ถ้ามีโจรแสดงว่ามีแคมป์แถวนี้นี่ไง มีโจรก็ต้องมีแคมป์โจร ยังมีอีกเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมวดีแมวดี แมวงี้แมวงี้ ไม่เอาอย่าง จะมีโล่ทำไมมีโล่ทำไม มีโล่แล้วมันทำไมมีโล่มันทำไมฮะ มีโล่แล้วมันทำไม โอ้นี่แบบแทงแบบ sprint เจ๋ง
Narrator,
กดผิดอีกแล้ว
narrator, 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 off.
โอ้โห คุ้มค่าสุดๆ stick กับ coal หนึ่งอัน แล้วก็ขนมปังหนึ่งก้อน คือขาและแขนหัก Mining Fatigue 3อีกแล้ว ไปแล้วฮะเดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ตาย โอเค อุ้ย เป็นเมือง เป็นเมืองเบิ้มฮะ ถ้าเป็นเมืองเบิ้มเราต้อง save ฮะ เราต้อง save จะบุกเมืองเบิ้ม เราต้องมี tactic ฮะ เราจะบุกไปตรงๆ ไม่ได้ เอาจริงๆผมก็จะบุกไปตรงๆแหละ ไป save point มา ลูกธนูก็ไม่มี มา เราเล่นสายโล่ฮะ